มาเบิงธรรมชาติหมูป่าค่ะ นี่คู่นี้กำลังอยากผสมพันธุ์ เนี่ยหนีออกจากคอก แต่มันเฮ็ดกันแห้งโพด
มันก็หากิน อันใบไม้ใบหญ้า
เออมันธรรมชาติมันมันมักดูดขี้ดินนะ เนี่ยค่ะพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์นี่ได้ได้หลายได้หลายรุ่นหลายซ้ำเลยได้อค่ะนี่ พ่อพันธุ์ ใช้อันต้องเอาเขาทางใดแม่อ๋อในปองน่ะบ่ อืม ไปไปเขาคอกเขาคอก
ถ้าลูกมันออกมันก็ขึ้นพร้อมกัน
อืมไปเขาคอกไป ไปผสมพันธุ์กันในคอกไป อืมพอพันธุ์ ไปนู่นไปนู่นเลย ไปนู่นเออไปเขาคอกเขาคอก เขาคอกเขาคอก ไปไป
แต่ละพ่อพี่ยังมาหอด
อู้ นั่นบ่ป้องนั่นบ่แม่
นี่แหละอยู่ธรรมชาตินั่น
แม่นมันมันมันจังหนีออกมานี่มันต้องดูดขี้ดินนะมันจังสิมีความสุขนี่
ปล่อยไว้ดีก่อนไม่ยังหรอ
ก็ป้อยไปจะดีนี่ล่ะ
ปล่อยไว้ดีก่อนไม่ยังหรอวะ
ให้มันอันนี้ก่อนให้มันผสมพันธุ์กันก่อน
อืม
แม่มาอยู่นี่แม่ก็ค้างที่กันไว้
เดี๋ยวสมตัวนี้ก่อน ปล่อยสีธรรมชาติมันก็ดี
แม่นอยู่
ปล่อยตัวห้องนี้
ตัวตัวแม่นี่ตัวหน่อยแห้งตัวแม่
เออเอาเอาอะไรก่อนเลย อัดไปก่อนมันจะออกอีกจังค่อยไล่อันจังค่อยตัวนี้ไปเออมันสมแล้ว
อันนี้รอผสมพันธุ์เลยค่ะ
มัดไว้ก่อน
อันนี้วิธีธรรมชาติของหมูป่าเด้อค่ะเด้อ
สองตัวนี้ปล่อยไว้ดีก่อนก็ได้ มันก็ใส่ขอบปูนหน่อยใส่ก็ได้เนาะขอบปูนมันก็
อันนี้ละมัน มันธรรมชาติดี เพิ่นอยากอยู่ในสวนปาล์ม เออมันพยายามของมันอยู่นั่น เออแม่มันตัวหน่อย